ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมขั้นตอนและก็เทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับ เดี๋ยวนี้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก่อนที่จะทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็ได้มีการบ้านนะครับ ได้ทำการ search หาข้อมูลนะครับ เทคนิคในการติดตั้งในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับ ทางหลายๆค่ายหลายๆร้านนะครับ วันนี้ก็ตัดสินใจนะครับ เลือกให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ มาทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับ ในส่วนที่เราเห็นนะครับก็เป็นลำโพงขนาดไซส์ขนาด 6.9 นะครับ ซึ่งมากับเจ้าตัว Ford Everest ตัว Next Gen นะครับ นี่ก็เป็นตัวลำโพงนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 6 นิ้วนะครับตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ในส่วนประตูชุดที่ 2 นะครับ นี่คือโครงสร้างของเจ้าตัว body รถ แล้วก็ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ใหม่นะครับในรถ Ford Everest นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับดูงาน damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับรอยโค้งรอยเว้านะครับ ตัว damp มีความยืดหยุ่นครับตั้งเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเห็นไหมพร้อมกับนำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์จนเป็นที่แพร่หลายณขณะนี้ แล้วดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive นะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนา พร้อมกับนำจะเข้าทั่ว terminal นะครับทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสดีๆเห็นไหมครับดูเทคนิคในการติดตั้งนะครับนี่ครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคใหม่ๆเข้ามาติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange เพื่อให้มิติแล้วที่เสียงที่สมจริงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้นะครับ
You remember me when the west wind moves upon the fields of barley. You forget the sun in his jealous sky as we walk in fields of gold. So she took our love for to gaze a while upon the fields of barley. In his arms she fell as her hair came down among the fields of gold.
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นชัดเจนนะครับเสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมผิวนะครับเป็นประกายนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเสียง นะครับในรถ Ford นะครับตัว Everest ตัว Next Gen คันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ นอกจากซึ่งเรามีอุปกรณ์ซึ่งมีคุณภาพที่ดีแล้วนะครับ เราก็ต้องได้รับการติดตั้งนะครับที่เข้าใจโครงสร้างรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อโดยเฉพาะเจ้าตัว Everest ตัว Next Gen ตัวนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Ford Everest ตัว Next Gen นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับสำหรับโปรเจกต์ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ